สวัสดีครับวัยรุ่นที่กำลังเตรียมเอนเบาะจัดขนมจัดของกินเข้าช้อนและกำลังจะเอาเข้าปากไว้อยู่นี้แหละหรือสำหรับบางคนที่ก็นอนอยู่บนเตียงและเอามือเนี่ยไปเกาตูดแล้วก็ดูไปด้วยทั้งหลายนะครับก่อนที่จะดูเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ถ้าแวะคอมเมนต์หน่อยก็ดีจะเขียนว่ามาก่อนคนแรกบวก1บวก2บวก3อะไรก็แล้วแต่ก็ก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยกดกันสักหน่อยได้ไหมล่ะขอนิดนึงเอามันคงจะไม่เหนื่อยหรือเหนือบ่ากว่าแรงมากหรอกมั้งไม่ไงวัยรุ่นกดแล้วใช่ไหมกดแล้วใช่ปะถ้ากดแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยวัยรุ่น
ไม่หนูแค่อยากมาดูปืนว่าทำไมปืน M7 มันถึงเป็นสีแดง
ลองไปดูใน FB อ่ะ
ใช่ โคตรใหญ่โคตรใหญ่ โคตรใหญ่บ้านเรา 안녕 하 세 요
안 녕 하세 요.
เขาคนใหม่ผม
ไอที่เขียนที่เฮดกับคนที่สี่ชื่อ
ให้แปลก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 ๆว่าเพื่อนภาษา
ตั้นนะจ๊ะ
안녕하세 요.
ครับพี่
<laughs>
ให้เราเหมือนเจอกันรอบที่แล้วปะ
ใช่เราเจอกันที่เราเป็นแชมป์ไง
เขามาเขา กดสุ่มมา
แล้วใครเขาอาเซโยอาเซโยอะ
안녕하세요
ใครอันยอง
อันนี้มันภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
<laughs>
คัมซามิดา
<laughs>
ถูกปะวะเพื่อน ผมคัมซามิดาถูกปะ
อ่าพูดภาษาจีนเพื่อน
บอกอ้ายหนีแปลว่าฉันรักคุณ
นี
แล้วเมื่อไห่ร่คุณจะรักฉันนะ
นี่
ว่า
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่มีคนอีกไม่หนุกเลย
โหแค่เรามามันก็หนีเราหมดแล้วเพื่อนมันรู้เว้ย
อะไร
รู้มือ
<laughs>
ไม่เป็นไรเอ้ยเมื่อรอบที่แล้วสองคนนั้นแบกเรานะเอาดี
ขำอะไร
ไงเนี่ย <laughs> คุยกันเนี่ย
รออะไรอ่ะเพื่อนเราเดินอย่างเดียวอ่ะ
หลุดไปแล้วไอ้เหี้ยกินทุเรียนหลุดไปแล้ว <chuckles> โอ้กูจะรั่ว
หมายถึงเดินไปตายนะเราอ่ะ
หรือมันเขาขิงดูเขาขิงกันเองเนี่ย
รอแล้ว
เฮ้ย
ไม่ค่อยมีของ
รั่วจัด
เขาได้แชมป์เขาได้แชมป์มาเมื่อกี้ไง ที่เขาบอกว่าเขาสุ่มเจอกันตายที่แล้วแล้วเขาได้แชมป์มานี่ไง
อ่า
เออ เขาก็เลยบอกว่าให้เราแบกเขาเดินเล่นนะครับ <laughs>
รั่วจัด
กูจะรีบ
กำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดไมค์เลยไหม น่าจะเปิดไมค์พูดเดี๋ยวเขาเลย
อืม
ไม่มีของเลยว่ะ
ไอ้เดี๋ยวหนูถามเขาเป็นภาษาอังกฤษ แป๊บนึง
แต่เขากดไทยมาเปล่า
안녕하세요 Number three, number four, you hear me?
What that mean What that mean
<laughs>
<laughs> You hear me?
Are you talking about?
Yeah, I hear you.
Okay.
นี่ของเยอะของเยอะเพื่อน
เออเพื่อนดีมาก
มี red dot เพื่ออะไรอ่ะเพื่อน
เออเดี๋ยวไปเอา
เพื่อนเบอร์อะไรอ่ะอ๋อเพื่อนเบอร์3นี่ว่ะ
ชอบคนไทยนะเวลาคุยกันก็จะคุยแบบว่าเอ้ยเพื่อน
เจอแล้วพี่
อืม
เพื่อนเพื่อน
โอเคเพื่อนเราจะไปไหนกันต่อดี
อืม ใครแม่งก็เพื่อนหมดอะ
อืม
เขานำเลย
แม่แม็กดำเหมือนกันนะ
ให้เบอร์หนึ่งนำตามสาว
<laughs>
เอาจริงๆนะเว้ยเพื่อนเราพร้อมแล้วนะเว้ยเนี่ยเราเซตเต็มแล้วนะ
<laughs> พี่ดูเบอร์สี่เขาเล่นอยู่อะคือเขาแบบเขาล็อกอะไรของเขาไม่รู้อะเขาเดินเดินหลบหลบแล้ว
ไปดิเพื่อน รอเท่ามีคนชุบไป
พีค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 มองมองอะไรของเขาไม่รู้อะ
ได้พื้นที่แล้วได้พื้นที่แล้วไต่เข่าไปเรื่อยๆก็ได้เพื่อน
เอ๊ะเขา โปรนี่ไงระดับ pro player เออเดี๋ยวรอเขาทักหนูอยู่เนี่ย
Number one are you ready?
<laughs>
Yeah. Where you want to go?
โอเค
ทำไมสำเนียงออกไทยยังวะเฮีย
<laughs>
เฮ้ยไม่เป็นไรโหเนี่ยแหละกำลังดีเพื่อน Number one number one อ้าว number one ไม่ตอบกูเลย number one
Number one where you come from กูว่าคนไทยเพื่อน
บอกไปเวียดนามบอกไปเวียดนามเวียดนามสำเนียงคล้ายเรา accent อะ
ถ้าเฮียจะโกหกกันนี้ก็แล้วแต่
<laughs>
แล้วสรุปเรามาตรงนี้ทำไมวะเพื่อน เรามาทำอะไรเนี่ย
มันมีคนชุบเพื่อนเมื่อกี้แล้วมันก็มีคนด้วย
เฮ้ยซอดีซอขับรถเลยนะ
โคตรโหดอะเบอร์หนึ่งอะ
หยุดเถอะซออย่าขับมาอย่าโดนยิง
ไปซ้อเฉยเลย
มันชุบได้เรื่อยๆเลยเหรอเพื่อนไอ้ตัวเนี้ย
ใช่เพื่อนเก็บคลิปมาแล้วก็ชุบเรื่อยๆอะ
เฮ้ย ซีฟอร์ในโรงเรียน
เฮ้ยใครทำอะไรวะ
เออแล้วเคาะไม่ออกมาด้วยเฮ้ยหาไม่เจอ
แม่งหายโต
เพื่อนเพื่อนเคาะใครอ่ะเพื่อน นายมาร์กหน่อยดิ
อันนี้คอจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์ใช่อันนี้ยิงที่จิ๊กซอว์ล้ม
เห็นตัวหนึ่ง ในเนี้ย
อยู่
ในสระว่ายน้ำ อันนี้ตัวไหน
ตัวโรงเรียนชั้นตัดฟ้า มาร์คสอง
เพื่อนเดินเปล่า
เดินอยู่เนี่ยเพื่อน
ผมเดินด้วย
<chuckles>
เดินเดินเดินชิดตึกขวามาได้เพื่อน ตึกขวาน็อกน็อกปะวะไม่น่าน็อกไม่รู้อ่ะผมไม่มีข้อมูลเลย
<laughs> ต้องเปิดไมค์แล้ววะต้องช่วยกันหน่อยแล้ว ฮัลโหลครับพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้อมูลมาแล้ว
ชั้นดัดฟ้าครับพี่ มาร์คผมเลยพี่ชั้นสองก็ทีฮะผมเผลอปิดไมค์ฮะ
อีกคนก็มาเฮียไปเนี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงเดินอยู่เดินอยู่
เอ้ย
อยู่ชั้นสองใกล้ๆพี่เบอร์สี่พี่เลย ผมล็อกให้ได้อยู่ ล้มพี่ล้มพี่
Oh my god
ตัวที่ยิงพี่ผมยิงล้มละ
สวยเพื่อนมามีอีกมีอีกมีอีก
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปชุบพี่ให้
เล่นก่อนเลยก็ได้ครับ
ได้อยู่พี่
เล่นก่อนเลยสองคน
save อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
save อยู่
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งทำออกมาแล้ว Thank you so much number one
<laughs> ลูกจิ๊กซอว์กำลังมา
เล็บยาเล็บยา
ชั้นสองชุบแล้วนะที่ผมยิงเราไป
โอเคเพื่อน
มีน็อกมีซ้ำแต่ตัว
มันน็อกอีกหนึ่ง
เพื่อนเอาอาวุธโซนส่งรถป้าก่อนอะ
ตายหมดตีหนึ่งครับพี่มีตีหนึ่งกำลังมา
สวยสวยอะไรสิ ผมดึงยาอยู่นะ
ได้ครับ
เฮียเงียบแป๊บนึงเฮียไม่ดีเลยเฮียเฮียไม่
หน้าผมลงพี่ ไอ้หมดแล้วพี่
อ้าวดิเฮียโหดจัง
ก็เดือด โหดจัด
เฮียมากับซอเขาปะเนี่ย
อะไรนะครับพี่
มากับซอปะเนี่ย
มาเปล่าครับพี่สุ่มมาครับพี่
เว้อเอาดิ เล่นโหดเกินเฮีย
แม่งโคตรโหดอ่ะโหดจริงโหดจริงโหดจริง
เออจริงว่ะเพื่อน
<laughs>
เดินถูเดินถูไม่สนใจใคร
เมื่อกี้ผมยิงหลังครับพี่
เอ้ย
โอ้โหโหดแล้วยัง
ไม่ใช่แล้ว
โหดแล้วยังถ่อมตัวอีกอะเลย หายากนะเนี่ยคนแบบเนี้ย
<laughs> เขารู้เปล่าว่าพี่เป็นใคร
ปกติคนโหดไม่ค่อยถ่อมตัวนะเฮียจ้าบอย่างเฟี้ยวอย่างสาวอย่างเฮีย
นี่
<laughs> ขอบคุณครับพี่
เฮีย
เขินเลย
เอาดี โอ้โหเสียงก็หล่อเอาดี
<laughs>
<laughs>
หล่อเกินน้ำผมเดินเลยเฮีย
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับพี่
จริงๆครับเฮียน้ำเดินเลย
ผมขนตูดลุกเลย
แต่เขาสโมกเลย
ไปเลยไหมครับพี่
ได้เลยครับเฮียตามไปแล้วคุณยิงที่หนึ่งก็นำเลยครับเฮียตามเดี๋ยวผมตามเลยครับ
เอารถเพิ่มไหมครับพี่ข้างหลังมีคัน
ไม่ผมอยากไปกับเฮียมากกว่าผมกลัวเฮีย
อ่ะ โอเคครับพี่
ไปเฮียรู้สึกปลอดภัยเฮีย
เขารู้แน่เลยว่าพี่เป็นใครวะ
ไปคนเดียวใจวาเว่
ไม่น่า
รับซ้อเร็วหน่อยครับซ้อ เร็วนิดนึง ผมยิ่งไม่ค่อยมียาอยู่นะเฮีย มีเฮียก็อุ่นใจครับเฮีย
ไม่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 อุ่นละไม่อุ่นละ
นึกว่าเฮียจะลง
<laughs>
ดิฟมัน รถมันละลื่นครับนี่ครับพี่เกือบตกน้ำ
อ๋อ โห แค่ขับรถยังเท่อะเฮีย ไม่มีเฮียอะไรแล้วเฮียเฮียเท่แบบโคตรๆเลยตอนเนี้ย
ผมทำอะไรก็เท่เลยเหรอพี่
แค่ขับรถ เออเท่หมดเลยเฮีย จอดรถยังเท่อะเฮียแบบกดแซดดับรถ
อวยเกินอ่ะ
พี่ก็อวยเกิน
โอ้คนเท่ผมจะไม่อวยได้ไงล่ะเฮียคน เบอร์สี่เพื่อนถึงแล้วเพื่อนนะนั่งชิลเลยนะ เอาละกินแรงเพื่อนนะเนี่ยเบอร์สี่เพื่อน
เออเบอร์สี่ทรงเมามาเล่นจัด
เพื่อนเบอร์สี่เพื่อน เอาละกินแรงเพื่อนละไอ้นี่
เมาคู่ สามสี่อะ
เฮียเบอร์สี่อยู่ไหมเนี่ยเฮีย เอา เอาจักจะไปไหนแล้วตบให้หัวลั่นเลยดะเดี๋ยว
ตีสี่เว้ยตีสี่ไทยด้วย
เพิ่งตื่นแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮียบอกผมได้เดินไหนโอ้ปล่อยผมเดินโล่งเลยเฮียเอ้ย
ก็เหมือน
แล้วพี่ผมเดินมาดูเนี่ยเสียงปืนนะครับพี่
เฮียก็บอกผมหน่อยเตือนผม
เฮ้ย มีคนขับรถข้ามมาพี่ หน้าผมเลย
อะไรนะ
เฮ้ยตายแล้วพี่
มาโอ้ย
ตายแล้วมันโดนเนี่ยมันโดนบ้านนี้ยิงเนี่ย
มันไม่ถึงมือเฮียก็ถือว่ามันโชคดีแล้วเฮียเดี๋ยวเฮียเท่อีกเดี๋ยวผมชมอีก
นี่มีคนอยู่ตรงนี้พี่มันโดดๆเลยมันไม่รู้
ในบ้านมีเหรอเฮียที่เฮียมาร์กอะ
ใช่ครับพี่เห็นล้มเนี่ย
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
โอ้ยเฮียแม่นเออเฮียเบอร์สี่กินแรงเพื่อนนะเฮีย
เฮ้ยผมไม่ได้กินแรงเดี๋ยวผมกินขนมมาด้วย
ผมยิงมันให้แล้วพี่ตัวที่ยิงพี่อ่ะ
วิ่งวิ่งลงๆตัว
โอ้เฮียน่าจะลีเร็วกว่านี้นิดนึงนะเฮียเจ็บมากครับเฮีย
ผมพยายามเลยพี่ไม่เห็นตอนแรก
เกือบตาย
มีคนอยู่
มันอยู่ไหนเนี่ยเฮียผมบอก
ล้มแล้วพี่เนี่ยอยู่บ้านข่าวเนี่ย
เฮ้ยเฮียจะไปเท่อีกแล้วนะเฮียเก่งเกิน
เฮ้ยเพื่อนมันโดดมาจากเห็ดพี่เจ็บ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 
เขา
เห็ดที่ผม mark เลยพี่
ไหนวะ
เห็ดนะพี่เนี่ยไอ้ป้อมเนี่ยป้อมขาวๆเนี่ยพี่
อ๋อเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดเหรอเฮีย
ครับพี่อยู่ชั้นหนึ่งครับพี่
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัววิ่งลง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 
ตรงไหน
นี่แค่
ตรงไหนตรงไหน mark หนึ่งเหรอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะยิงไปก่อนพี่ครบให้เพื่อนกัน
มันจะฆ่ามาดิ
ข้ามฝั่งไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว ล้มแล้วตัวนึง
เฮียเอาอีกแล้วเฮียเท่อีกแล้วเฮียเอาหมดแล้วเหรอ
ผมซ้ำมาพี่
งั้น เดี๋ยวผมกินขนมรอครับฝากยิงด้วย
เฮียมันสวนผมโคตรเจ็บอ่ะเฮียคุณคิดดูเด้อ ไอ้เฮียนี่เดี๋ยวผมให้มันเม็ดเดียวเลยเฮีย ผมมีไอดอลเป็นเฮีย
แจ๋วเลยพี่ มันเจ็บแล้วพี่ป้อมเห็ดขาวผมยิงไว้3 เม็ด
โอ้ยเฮีย รู้
มาผมเลยครับมาผมร้อย
โอเคครับพี่
ผมพยายามทำอยู่เนี่ย เฮียเห็นผมไหมเนี่ยผมพยายามทำอยู่เนี่ย
มันย่องย่องอยู่พี่มันย่องย่องอยู่พี่ชายเอาได้นะเอาได้นะ
ผมเห็นแล้วพี่
แต่ตลกว่ะเพื่อน เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพื่อน
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
โอเค
ยิงไม่พักเลยอ่ะ
มันเข้าเป้าพอดีครับพี่วันนี้ซ้อมเยอะเข้ามือพอดี
เข้ามือไม่วันน่าจะเข้าหัวด้วยดูทรงแล้ว
<laughs>
มันวิ่งมาครับพี่บ่าว
สู่ความเก่งหน่อยดิฮะ
โดนไปหนึ่งเม็ดครับ กูโคตรโหดอ่ะเขาเคาะปุ๊ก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 น็อกหนึ่งผมเคาะปุ๊ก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 หนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ย
เมตร
ริมเล เรียกริมเลตัวหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยมึงเว็บ
เดี๋ยวชุบได้ปะชุบได้ไหม
ชุบได้ชุบได้อยู่หลังหิน
ริมเลฝั่งต้อง
ก่อนนี้มันจะข้ามมา
สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีจังหวะนี้มีเหตุด่วน
ริมเลฝั่งนู้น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  นี่นี่ริมเลฝั่งประมาณนี้ ประมาณเนี้ยที่มาร์ก
มาว่าข้ามแล้วดิ โอเคสโมกเยอะอยู่ ดันมาแล้วอะ
เป้าก็โดนทำไมมันยิงไม่โดนเฮีย
โอเค เต็มเลยครับพี่
อ้าวเฮียตายได้ไงอ่ะโอ้เฮีย
เขาไม่มีใคร
เออ
โฟกัสฝั่งเราเลยคืออะไร
โคตรเยอะ
โคตรเยอะอะพี่
โอ้มือยิงผมหายแล้วผมจะเหลืออะไรอะครับเนี่ย
<laughs>
เฮียดูผมมีเฮียเป็นไอดอล
ดูอยู่อะพี่
พอไม่เล่นกับมึงก็อี
สวยเพื่อน
โอ้ใครยิงหมวกมันแตกหมดเลยวะเฮีย
อ๋อศพที่ผมยิง
ไอเฮียยิงทำไมให้มันตายหมดเนี่ยเฮีย
เอ้ามันตายแล้วพี่
ชิบหายแล้วเฮียกูว่า4-1เฮีย
ผมก็ว่างั้นแล้วพี่
โอ้ยเฮีย เฮียรีบตาย
เสียง Duckmanz จัด
เซ็งเลยเซ็งเลยเฮียอย่างเงี้ย
เฮียพยายามแล้ว
สวยครับทุกคน
นี่เขารู้เนี่ยเขารู้จักเหรอ
เขาบอกว่าไง
เสียงเหมือนดั๊กแมนจัด
何も何も。